ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการตั้งค่าตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้เป็น Universal Infrared Remote Control ที่จะเอาไว้คุยกับ Google Nest Mini นะครับ แล้วก็เราสั่งเสียงผ่าน Google Nest Mini แล้วก็จะมาควบคุมให้ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ ไปควบคุมแทนรีโมทตัวนี้ ซึ่งเป็นรีโมททีวีเดิมนะครับ แล้วก็รีโมทแอร์เดิม ถามว่าเราจะทำงานยังไง จะมีตัวนี้เป็นตัวยิงอินฟราเรดนะครับ เพื่อแทนรีโมท2ตัวนี้ โดยตัวนี้จะต่อ WIFI นะครับ แล้วก็ไปคุยกับ Google Nest Mini ผ่าน Google Home นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ ง่ายๆ เราจะต้องโหลดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ หลายๆคนก็ดูคู่มือแบบนี้นะครับ วิธีทำก็ไม่ยาก แต่ว่าผมก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูง่ายๆนะครับ เผื่อหลายๆคนก็ดูตามคลิปแล้วก็ทำตามไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นดาวน์โหลดซอฟต์แวร์หรือสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ชื่อ Smart Life ผมดูแล้วนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ Smart Life Smart Living นะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดมา รอติดตั้งสักครู่นะครับ ไม่นาน หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เปิดแอปขึ้นมา ต้องมั่นใจว่าเราต่อ WIFI 2.4 ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี Account นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้เลย ก็ประเทศไทยนะครับ ลงทะเบียนผ่านอีเมล นี่นะครับ ประเทศไทยแล้วนะ เขารู้จักแล้ว ผ่านอีเมล ขออนุญาตลงทะเบียนสักครู่นะครับ สำหรับการลงทะเบียนของประเทศไทยนะครับ เราจะยืนยันผ่านอีเมล แล้วก็เขาจะส่งรหัสมา 6 หลักผ่านทางอีเมล แล้วเราก็ใส่ จะมาถึงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ที่เราจะจำได้นะครับ หลังจากใส่แล้วก็ กดเลยเสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยก็ตกลงอนุญาตตกลงให้หมดเลยนะครับ อนุญาตการใช้ระหว่างใช้งานแอปนะครับ ก็ตกลง แล้วก็เข้าใจแล้วนะครับ ถึงหน้าของการเพิ่มอุปกรณ์ หลังจากนั้นก็เสียบอะแดปเตอร์ให้เขาด้วยอะแดปเตอร์มือถือก็ได้นะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์ iPhone สะดวกดีนะครับ แล้วก็ต่อสายที่เขาให้มาด้วยพอร์ตไมโคร USB นี่เองนะครับ แล้วก็ต่อไฟ ซึ่งก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ รอสักครู่ ถัดมานะครับ เราก็ต้องกดปุ่มด้านหลัง ตรงนี้เพื่อให้เขากระพริบไฟเร็วๆนะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะ โอเคนี่นะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้ก็พร้อมรับการทำงานนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่แอปนะครับ แล้วก็ไปเลือก อื่นๆ หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่ารีโมทควบคุมระยะไกลสากลเนี่ยครับ จริงๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Universal Infrared Remote Control นะ ก็ กดไปเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าต้องใช้กับ WIFI 2.4 รหัสผ่านนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็เรากดให้เขากระพริบแล้วนี่นะครับ อ้าวหยุด กดอีกทีนะครับ กดไว้ 5 วิ ให้เขากระพริบแบบนี้นะครับ ก็ confirm ถัดไป รอสักครู่ ก็รอสักพักนะครับ นานเหมือนกันนะ ประมาณสัก 30-40 วินาทีนะครับ หรือบางคนก็อาจจะ 1 นาทีด้วยซ้ำนะ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับ ถือว่าจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนก็เสร็จสมบูรณ์ ก็จะได้อุปกรณ์มา 1 ตัวนะครับ Smart Infrared นะครับ โอเค นี่นะ นี่เป็นหน้าตานะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ก็ไฟดับไปเลยนะ ไฟไม่กระพริบด้วยนะครับ เงียบไปเลย เดี๋ยวผมจะวางเอียงๆเผื่อจะมีไฟให้เห็น ก่อนจะไปต่อนะครับ ขอแทรกนิดนึงสำหรับบางคน เขาบอกว่าสำหรับบางคนที่เราเตอร์ที่บ้านเปิดทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 กิก ในชื่อเดียวกันนะครับ อะไรทำนองนั้น ก็เขาจะให้ใช้วิธีการ manual นะครับ โดยที่ เราจะเลือกสลับ WIFI ให้เขาก็คือ เขาจะเปิด WIFI Access Point ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ให้เราเลือกในแอปเป็น AP Mode นะครับ แล้วก็สลับ WIFI คล้ายๆกับ Sonoff แล้วก็ Xiaomi เลยนะครับ เราจะบังคับให้ตัวมือถือของเราไปเชื่อมกับ WIFI ของตัวอุปกรณ์นะครับ ชื่อ Smart Life XXX ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเชื่อมกันแบบปกตินะ คล้ายๆกันนะครับ กับการ add switch WIFI นั่นเองนะครับ ของผมข้ามมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ทำต่อกันได้เลยนะครับ เราก็จะมาเพิ่มรีโมทคอนโทรลนะครับ ผมใช้ทีวี Sony อยู่นะครับ ปกติก็แบบ default เลยนะครับ ซึ่งเป็นแบบแรกแบบที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกรีโมทตัวนี้แหละ โอเคมาแล้วนะครับ ทีวีผมเปิดแล้วนะ หลังจากที่รีโมทเราใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ถอยกลับไป ไปตั้งชื่อสักนิดนึง เนื่องจากว่าเราจะพูดนะครับ เราก็พูดเป็นชื่อไว้เลย ทีวีโซนี่ นี่นะครับ เกิน บันทึก อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะชื่อว่าทีวีโซนี่นะครับ แล้วก็จะออกมาอยู่ด้านนอกตัวนี้ มาแล้ว ลองเพิ่มของแอร์บ้างนะครับ แอร์ยี่ห้อ Panasonic กดเข้าไปในตัวนี้ก่อน แล้วก็ Air Condition Panasonic ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ลองกดเปิด โอเค มาแล้ว แอร์เปิดแล้วนะครับ ใช้ได้ ผมไม่ลงรายละเอียดนะ หลังจากนั้นก็ เปิดกับปิดปกติก็ควบคุมเอาไว้ทางรีโมทอยู่แล้วนะครับ อุณหภูมิเดิมนะ แค่ปิดกับเปิดก็พอนะครับ เสร็จแล้ว ถอยกลับไปนิดนึง ตั้งชื่อก่อนแอร์ห้องนั่งเล่น บันทึก เวลาเราพูดเราก็จำชื่อเหล่านี้ให้ดีนะครับ ถอยกลับไป นี่ เรียบร้อย สามารถเปิดรีโมทได้นะครับ แค่เอาอุปกรณ์ตัว Universal Infrared Remote Control ตัวนี้วางไว้กลางห้องเท่านั้นเองนะครับ อาจจะซื้อมาอีกหลายตัวหน่อยวางไว้แต่ละห้องที่ต้องการ ดีนะ ใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งเชื่อมต่อกับ Google Home นะครับ ก็คือ Google Assistant ตัวนี้นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็ลิงก์กับ Google Assistant นะครับ เขาก็จะเปิด Google Assistant ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สักครู่ เขาก็จะสแกนอัปเดตอะไรของเขาก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ ทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติ ก็ปล่อยไปสักครู่ หลังจากนั้นเราก็ต้องล็อกอินแอป Smart Life เพื่อให้ Google Home เข้าถึงนะครับ ใส่อีเมลแล้วก็password ที่เราสมัครไป โอเค นี่นะครับเขาถามว่าจะ Authorize หรือเปล่านะครับ ก็ Authorize ไปเลย มาแล้ว สักครู่เขาก็จะถามว่าจะเพิ่มอุปกรณ์มาไหมนะครับ เหมือนกัน การเพิ่มอุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ ถัดไปเขาจะรู้เลยว่าแอปมีอะไรบ้าง ก็อยู่ใน My Home นี่แหละนะครับ จะอยู่ตรงไหนห้องไหน เอาเป็นห้องโถงแล้วกันครับ ถัดไป อุปกรณ์เลือกอุปกรณ์โซนี่ ถัดไป Home ห้องไหนห้องโถงครับ ถัดไป มาแล้ว ตัวควบคุมอุณหภูมิผมไม่แน่ใจมีอะไรมาบ้างนะครับ ห้องโถงมีทีวีโซนี่ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ แอร์ห้องนั่งเล่นนะครับ ลองดูสิ เปิดแล้วนะครับ แจ่มได้จริงๆ ปิด นี่นะ ตอนนี้ทีวีโซนี่ด้านหลังปิดอยู่นะครับ ผมจะลองเปิดผ่าน Google Home นะ โอเค นี่เลยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่มีสัญญาณ ผมยังไม่ได้เปิดกล่องนะครับ ปิดนี่นะ พร้อมใช้งาน โอเค Google เปิดทีวีโซนี่
ได้เลยกำลังเปิดทีวีโซนี่
โอเค Google ปิดทีวีโซนี่
โอเคกำลังปิดทีวีโซนี่
ได้แล้วนะครับ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งผ่าน Google Home เลยนะ โอเค Google เปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
โอเคกำลังเปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
นี่เขาสั่งเปิดนะครับ โอเค Google ปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
ได้เลยกำลังปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
ได้แล้วครับ นี่คือเขากำลังปิดอยู่นะ แล้วก็สถานะข้างในก็คือปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดใหม่ โอเค Google เปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
ได้เลยกำลังเปิดแอร์ห้องนั่งเล่น
มาแล้วนะครับ ใน Google Home ก็เป็นเปิดอยู่นะ สถานะอัปเดตทันที แล้วก็แอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ อุปกรณ์ Universal Infrared Remote Control ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆเท่านั้นเอง ใช้กับ WIFI 2.4 กิกได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดนะครับ ใช้กับ Amazon Alexa ก็ได้ Google Home Google Assistant นะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงาน โอ้ ควบคุมได้เยอะนะครับ ตามนี้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าเราหาอุปกรณ์ที่เขา define ไว้ด้านในยี่ห้อซึ่งเรามีนะครับ แล้วก็ไม่มีให้เลือกเราสามารถที่จะ copy control ได้นะครับ เอายี่ห้อที่ใกล้เคียงมานะครับ ลองดูในคู่มือนะ หลังจากนั้นก็ กด นะครับ edit มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด copy เนี่ยครับ copy ปุ่มออกมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าต้องทำยังไง ขอแค่เรา add ทุกอย่างผ่านเข้ามาได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นตั้งชื่อแบบ manual นะ แล้วก็ Copy ปุ่ม เราสามารถกดแบบนี้นะครับ เราจะมี option กดนะครับ แล้วเลือกแบบ DIY จากนั้นก็ เราก็ next step แล้วกดรีโมทพร้อมกันนะครับ นี่นะ เขาบอกว่ากดรีโมทด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ Copy นะครับ Copy Confirm หลังจากนั้นก็เลือกนะครับ เขาจะมีstep confirm ว่าโอเค เรากดรีโมทพร้อมกับคัดลอกสัญญาณณช่วงนั้นแล้วนะครับ เป็นการสร้างปุ่ม โดยการ Copy ผ่านตัวรีโมทเท่านั้นเอง ส่วนหลายๆคนถ้าเกิดใช้ตัวรีโมทคอนโทรลแล้วก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้ายี่ห้อดังๆนะครับ ที่สามารถที่จะ ค้นหาเจอว่ามี list อยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถ add ได้ง่ายๆตามคลิปนี้แหละนะครับ สำหรับคนที่ยังทำไม่ได้หรือติดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือทักมาคุยกันทาง Facebook Chat ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้จริง ๆ เนื้อหาของเขาอาจจะมีเยอะกว่านี้ อาจจะมีรายละเอียดในการตั้งค่าเพิ่มเติม แต่ในส่วนรายละเอียดขออนุญาตไม่ลงเนื่องจากคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ลองเล่นดูเพิ่มเติมเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ